นี่ครับ
ไม่ดันได้เนี่ยฮะ
ใส่ครั้งแรกนะครับ สำหรับราคาก็ บ่แพงเนาะครับราคาก็อยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ มาทดลองใส่เบิ่งครั้งแรกนะครับ
มามาละไม่
ว่าสิเป็นจั่งใด
นะครับ คันเล็กไว้ไหม
เลขคัดอยู่
เอารถเล็กได้ก็ได้มันบ่เกี่ยวกันหรอก
ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งอยู่นะครับ
ไม่ขับไว้
กำลังติดตั้งอยู่นะครับ เอามาทดลองใส่งานครั้งแรกนะครับ ส่วนอันนี้ก็
หมดเท่านี้นะผายาง
ที่พักเมื่อคืนนี้ครับ นี่ใส่คนผักเขานะครับ ใส่คนผักเอาอันนี้นะครับก็เลยเอามาตากไว้ ตากแกเมื่อคืนนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ รู้สึกว่า เริ่มกรอบๆจากหน้อยนึงแล้วครับ ได้เฮ็ด รั้วกัน กันงัวนะครับ กันงัวแล้วก็ กันไก่น้ำนะครับอันนี้เป็นกันไก่ตะข่ายกันไก่น้ำ เดี๋ยวลองเบิ่งนะครับ
เฮ้
ทดสอบเบิ่งครั้งแรกครับ
กูว่าเครื่องนี้สิไปก่อน มันเป็นยังไง ออกพี่กลัวแล้ว
พี่มันตีเอาพี่ก่อนพี่ อ่าเห็นบ่